ไหนพี่เอิงขาดูสิคะมันมีขนมอะไรคะไหนพ่อเอาให้พ่อ
ขนมไส้ไข่
หรอไหนไหนไหนเอาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ ข้างในเป็นยังไงอ่ะลองแกะออกมาดูหน่อยนะ ชอบกินทุกเย็นเลยใช่ไหมคะลูกนี่อ่ะออกพี่เอิงเอาออกมาอันนึงได้ไหม เพื่อนจะได้ดู
มันร้อน
อ่าหนูก็ต้องจับจับเขาเรียกจับอะไรนะจับตรง จับตรงไอ้ กระดาษนะคะ อ่าไหนพ่อดูหน่อยสิ โอ้เขาเรียกขนมโตเกียวนะลูกนะแต่ว่าพี่เอิงกินไส้อะไรพ่อดูหน่อย
เกี่ยว ไส้ไส้ไข่
ไส้ไข่ใช่ไหมคะไหนเอาออกมาอันนึงถือได้ไหมคะลูก
แตก
นี่
เอ้ยเอ้ยเอานี้ก่อน
อันละกี่บาทคะเนี่ย สิบบาท
เข้ามา
โอ้สิบบาทค่ะไม่ใช่ห้าบาท สิบบาทแล้วหนูเอาเงินใครจ่ายอ่ะ
พ่อ
<laughs> ไหนพ่อดูหน่อยโอ้ยมันมันไอ้นี่แล้วลูก พี่เอิงอยากให้มันนี่นะเดี๋ยวพ่อช่วยจับ โอเคค่ะ
อื
อุ้ยดูสิ
ม
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ไหนดูสิมันน่ากินจังเลยอ่ะพี่เอิงไหนพี่เอิงเอาให้พ่อดูบ้างค่ะ ไหนไหนโชว์วิธีการกินหน่อยสิแมปเขาให้ ไหนกินยังไง
อืม
นี่กินแต่ข้างในใช่ไหมลูก <laughs> นี่คือนี่คือการกินที่ถูกต้องเหรอคะ ใช่ไหมเราต้องกินแต่ข้างในใช่ไหมลูกอ่าดีมากโอเค มันรสชาติยังไงคะเนี่ย รสชาติยังไงลูก
เค็ม
เค็มใช่เพราะมันมีซอสใช่ไหมคะลูก มีซอสแล้วก็ไหนพ่อดูสิ อุ้ยดูดิน่ากินจังเลยอ่ะข้างในเป็นไข่นะลูกนะ ไข่อย่างเดียวแล้วก็ซอส ไม่ใส่พริกไทย ของโปรดใช่ไหมคะเนี่ย
พ่อ
ไหนโอ้ยไหนอีกอันนึงเอาให้ใครกินเนี่ย หรือหนูจะกินสองอันเลย หนูจะกินสองอันเลยเหรอคะลูก อืมอือ
เด็กๆหนูหนูมีของเล่น
หนูมีของเล่นอะไรล่ะลูก
ที่เป็ดนี้
เออเป็นขนมใช่ไหมคะลูกใช่ไหมว่างๆมาทำให้ให้ให้เพื่อนดูไหม โอเคอ่ะอ่ะปิดกล้องหน่อยค่ะ
กินกับติดตามกันไก่คือกินไก่ด้วยครับบ๊ายบาย
<laughs>